อ่าสวัสดีครับพวกผมมามาเกม The Escapists นะครับ เป็นเกมที่เราจะเล่นเป็นนักโทษและหลบหนีจากคุกนะ โอเค อ่าแล้วก็ที่ผมเนี่ย มาเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเลิกเล่น Terraria นะ แต่ผมจะจะลองแบบเล่นแล้วก็มีค้าๆเปลี่ยนเกมบ้างในช่วงหนึ่งอะ แต่ไม่แต่ใครที่อยากดู Terraria ไม่ต้องห่วงรอก่อนเดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวมาลุยต่อแน่นอน แต่ก็อาจจะคละ คละเกมอื่นลงเกมอื่นด้วยแล้วก็ลงเกม Terraria ด้วยนะ ก็รอไปก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุย The Escapists กันดีกว่า New game อ่ะ tutorial เราลุย tutorial ก่อน มา โอเค วิธีการหลบหนีอย่างนี้เป็นการฝึกนะ โอเค นี่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ W S A D เหมือนเดิม นี่คือโต๊ะเรา อ่า screwdriver ไขควงนะ อ่า แล้วก็เอาถุงเท้าแล้วเอามาด้วย อันนี้อ๋อย้ายโต๊ะ วางตรงนี้ เออติดติด วางเลย หัวใกล้ไปวะ อ๋อโอเคได้ละจากนั้นเราก็ใช้ นี่เป็นการสอนอยู่นะ อ่าปลดน็อตตรงนี้ โอเคขึ้นมา นะขึ้นมาข้างบน โอเค ตรงนี้นะ เราก็ไปตรงนี้ อ่าที่ห้องนี้ เอาละ ไขน็อต แล้วก็ลงไป อ่านี่ขายของนะ มันตอนนี้ยังสอนอยู่นะ มาที่นี่ อ่า มันขายสบู่ออกมาเลย แล้วก็ไปที่ crafting craft เป็นถุงเท้ากับสบู่ เป็นอาวุธนะครับ เอาถุงเท้าใส่ เอาเอาสบู่ใส่ในถุงเท้าแล้วเอาฟาดคนอื่นได้นะ อ่า เอามา ได้มาแล้วเราก็เอาเอามาใส่ในตัวนะ อ่า อ่า ได้ของแล้ว อันนี้คือโอเค กด space bar เพื่อเปลี่ยน โอเค เพื่อเล่นงานใครนะ อันมันจะให้เล่นงานกายคนนี้นะ มาลุย โอเค จากนั้นเราก็ค้นตัว อ่ะ เราเอาเสื้อของมาได้ โอเค เปลี่ยนชุดปะปออ๋อเราจะปลอมเป็นตำรวจนะใน tutorial นี้ โอเค เดินไป อืม ผ่านตำรวจไปได้ ตรงนี้ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีหลุม ลงไปเลย โอเค มีพลั่วนะ เก็บมา เก็บพลั่วมาแล้วจากนั้นก็ เอามาขุดหน่อยขุดเป็นการขุดใต้ดินนะ จากนั้นโอเคอันนี้ ออกขุดขึ้นข้างบนนะ เป็นจะขุดหนีนะ อ่า โอเค เป็นอิสรภาพ อ่า นี่ก็เป็น tutorial นะว่าเล่นยังไง โอเค ต่อไปเรามาลุยของจริงแล้ว เป็นระดับ very easy ก่อน แล้วก็เล่นไป continue เราเล่นเป็น เอาใครดีวะ เอ่อนี่กันแทงโก้ก็แล้วกัน สตาร์ทเกม อ่านี่ก็ ยินดีต้อนรับ เอ๊ะมันควรยินดีไหมเนี่ย เอาละ เอาละเราก็ไปที่อ่าหวีถ้าจะไม่ผิด นะถ้าจะเคยเรียนรู้มันคือผมเคยเล่นเกมนี้มานิดนึงนะก็เลยพอจำได้อยู่ว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้าง อันนี้ แล้วก็ นี่เอาอันนี้มาขูดกับผนังให้มันเป็นอาวุธแหลมๆนะ อ่าแล้วเก็บไว้ในตัวก่อนเผื่อต้องใช้ ไปรวมพล อ่านี่รับ quest นะเราเห็นในนี้นะใช่ไหมว่ามันคือมันจะขายของตัวนี้ quest นะ เนี่ยตรงนี้เรามีค่าเงินชีพลังเลือด ความสงสัยของ กาดแล้วก็ค่าความเหนื่อยล้านะ ก็ เราเราเราจะหาเงินได้จากการทำ quest พวกนี้แหละ อันนี้ทำอะไร อ่ารับมา จัดการการ์ดเพื่อไอ้นี่นะ มันก็จะให้เงินนะเฮ้ยเราก็สำเร็จ อ่าส่วนนี้ค่าเลือดนะ ถ้าเกิดมันเป็นเอาไว้สำหรับเป็นชีวิตสำหรับการต่อสู้นั่นแหละ อย่าให้ถึงศูนย์ถ้าถึงศูนย์เราจะสลบนะ ค่าความสงสัยการ์ดก็ถ้าเกิดเราทำอะไรแปลกๆการ์ดจะสงสัยถ้าเกิดถึงร้อยเมื่อไหร่มันจับกุมเราเลยนะ อันนี้ค่าความเหนื่อยล้าถ้าเต็มร้อยเราก็จะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าพลังจะลดและจนกว่าค่าเหนื่อยล้าจะลดต่ำกว่าร้อยนะ โอเคเดี๋ยว เรามาหยิบไอ้นี่ก่อน ผมมีแผนจะหนีจากคุกและ เอาละ เอาอาหารมานั่งกินหน่อยดีกว่าอันนี้ก็กัน อ่าแล้วกิน นี่กินอาหารก็สามารถลดค่าความเหนื่อยล้าได้เหมือนกัน รับ quest อันนี้หน่อยดีกว่า อะไร เอาขวดยา จากไอ้นี่มาให้โอเค เนี่ย quest จะทำอะไร โอเคช่วง free time แล้ว จัดการวิลเลียมเพื่อบลัสโอ้โห โอเค ช่วงอิสระนะตอนนี้ดูมันจะมีตารางเวลาที่นักโทษต้องทำอะไรบ้างนะอันนี้ช่วงอิสระนะ เราก็จะเอาเอ้ยผิดห้องผิดห้อง เอามานี่ เก็บพวกซ่อมนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปขุดกลางคืน เก็บพวกซ่อมนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการหลบหนีนะ เอาละ เราก็แอบไปค้นของเดี๋ยวเราไป อ่า อ่านี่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  เราสามารถค้าของเราเราสามารถเรียนรู้เปิดใจเพื่อเพิ่มค่าค่าความฉลาดของเราได้นะถ้าเกิดค่าความฉลาดเราเยอะเนี่ยเราสามารถค้าของได้เยอะขึ้นนะมา ลุยเลย แต่มันก็กินพลังงานเราเหมือนกันนะ มีคนต่อยกันนะ เก็บค่าความฉลาดไว้ก่อน อ่ะพอละแค่นี้ก่อนดีกว่า อ้อช่วงกินข้าวพอดีเลยกำลังกำลังเหนื่อยพอดีเลย เดี๋ยวดู quest หน่อยดิ เอานี่จากนี้อันนี้จากหินหลมกากไอเนี่ยทำ quest อะไร รับมาเตะ โอ้ตีกาอีกแล้วโถยเอ้ยไม่ใช่เอาช็อกโกแลตบาร์จ่ายนี่มาให้นี่นะโอเค มัน มันอยู่ในตัวของคนนั้นหรือว่าเราต้องไปหยิบจากตู้มันวะ เออช่างเถอะเราอาหารมากินก่อนแก้หิวก่อน เดี๋ยวนะโอเคเพิ่มพลังก่อน โอเคพลังเต็มเปี่ยมแล้ว โอเคช่วงทำงานนะ ทำงานนี้ก็มันก็ให้เงิน การทำงานที่นี่ก็ให้เงินเหมือนกันนะ อ่า ก็ทำงานไว้หน่อยดีเหมือนกันเผื่อต้องใช้เงินซื้อของบ้างนะ มาเก็บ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  จะขโมย จะขโมยชุดพวกนี้ออกไปก็ไม่ได้ง่ายๆนะเพราะมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงประตูเนี่ย กันมันมีไว้กันอย่างนี้แหละ ละ ตักไป ตักไป ตัก ตัก มา หาเงินก่อน โอเคตำรวจเข้ามาเป็นระยะๆแต่ไม่มีปัญหาเลยนะ เสื้อมา อ่า ตัดเสื้อเสร็จก็มาใส่นี้ โอเค ได้เงินไปโอ้ได้ตอนนี้มีเงินเป็นห้าสิบแล้วดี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  โอเคช่วงนี้ก็ว่างนะเราก็ทำอะไรดีวะ ช่วงว่างแล้วเราเสร็จงานแล้วอ่ะก็เดินตลาดเออห้างกว่าตลาดเพิ่มดีกว่า เป็นลูกค้าที่ดีของเรา อ่าช่วงเอ็กซ์ไซส์ช่วงออกกำลังกายนะมา การออกกำลังกายก็มีก็มีข้อดีของมันเหมือนกันนะเดี๋ยวขอลาให้มันให้หายเหนื่อยก่อนนิดนึงนิดนึง โอเค ออกกำลังกายนี้ก็จะเพิ่มเลือดให้กับเราอันนี้ก็จะเพิ่มส่วนการวิ่งนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เรานะแต่เราขอเลือดหน่อยเผื่อต้องเผื่อต้องสู้ใคร กด คิว อี คิว อี อย่างนี้แหละ เอาละไปเพิ่ม อ่าเลือดเพิ่มไปสิบห้าแล้ว ออกกำลังกายไป เพิ่มเลือดหน่อยเพื่อความให้เราถึกหน่อย โอเคช่วงเวลาอาบน้ำ พักนี่อาบน้ำก็ลดค่าความเหนื่อยล้าเราได้นะ ไม่จะว่าไปเรารับ quest นี้ อะไรไหมเนี่ย โอ้ย อ่ะเราสามารถกดคุยคนอื่นได้นะเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ อันนี้หามัฟฟินให้ รับมาเออรับมาก่อนโอ้ย มีคนต่อยกัน เรามีเลือดเพิ่มมาระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวดูซิมี quest ต้องทำอะไรบ้างเอามัฟฟินมาเพื่อ ให้นี่นะโอเค อ่ะโอ้โอ้ช่วงกินมื้อเย็นสินะมา โอเค ปกติเราก็เดินเร็วกว่าคนอื่นแล้วนะไอ้ซ่อม อ่าดูของที่ได้รอซ่อมหมดแล้วนะโอเคหมด อาหารมานั่งกิน นั่งรอกันเราก็เราอิ่มเราหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวช่วงว่างไหนเราไปเตรียมการก่อนเตรียมการตอนกลางคืนก่อน อาจจะมีแวะทำ quest ด้วย รออีกหนึ่งอีกหนึ่ง อ่าช่วงว่างตอน มาแล้ว เราไปทำ quest หรือไปก็หาของหามัฟฟินไอ้นี่จัดการไอ้นี่ช็อกโกแลตปลาใจนี่สินะ เอาขวดยาใจนี่มาโอ้โอเคโอเค แต่ก่อนอื่นเราขอแวะห้องคนอื่นแป๊บหนึ่งนะเอาหมอนมา เอาหมอนมา โอเคถ้าจำไม่ผิดมันขาเป็นอย่างนี้ได้ทีนะ อ่า อ่านี่ เบสดัมมี่ถามว่าทำอะไรได้เหรอไอเนี่ย ก็ เอาไปใส่ในนี่ทำเป็นว่าเราเหมือนเรานอนอยู่นะ อ่า ก็เนียนๆไป โอเคตำรวจไม่สังเกตนะ เราพระ เดี๋ยวเราจะเราไม่เราไม่ได้แค่นั้นหรอก เราเอานี่ผ้าห่มมาด้วย เอามาทำอะไรอ่ะเราก็เอามาทำแบบนี้ไง แบบนี้ อ่า บังบังมิตรนวิสัยหน่อย เอาละเราทำ quest เราเตรียมของการสำหรับคืนนี้ไว้ละเดี๋ยวทำ quest หน่อย ค้นโต๊ะหาของให้คนอื่นหน่อย โอ้การ์ด เออยังอ่ะ เอออุ้ยโดน เห็นไหม อ้าว โดนรื้อออกไปแล้วอ่ะผ้าผ้าคลุมเรา ที่เห็นแหละเมื่อกี้ ผู้คุมมามันเห็น ว่าเราอยู่ในห้องคนอื่นนะมันเลย สงสัยเราแต่ตอนนี้ โอเคมันค่าความสงสัยลดลงแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวนะ ไป เออ ผมไม่เห็นนะโอเคไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ค้นโต๊ะต่อ ทำ quest เผื่อเจอของดีเฮ้ยสูตรคาร์ดมา ใช้เลยกัน อ๋อพร้อมกับเบสทำเป็น ทำเป็นอาวุธเหมือนกันนะ อืมไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ เตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีให้ดีนะทุกคน คนของคนของ เอ้ยตำรวจเอ้ยโอ้ยดีไม่โอ้ยดีไม่มาตรงนี้นะ อ่ะถุงเท้าเอ้ยเก็บมาเลยดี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  ได้อาวุธใหม่ละ ไปเอาสบู่เนี่ยเอ้ยโอ้ยเกือบเห็น อ่ะสบู่มา เอามาทำแบบที่ทูตอเรียลเมื่อกี้แหละ อ่าเป็นถุงเท้านะโอเค จากอาวุธเอ้ยวางวางเก็บไว้นี้ อ่ะเข้าเดี๋ยวเราเราเอานี้มาแทนนี่ก่อน นี่มาใส่แทนน่าจะแรงกว่า ดังนั้นก็ โอเคเก็บอันนี้ไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราไปไปเขาเดี๋ยวเขาสงสัยเราอีก รวมตัว กดคุยคนอื่นหน่อยดีกว่าเพิ่มความสัมพันธ์ โอ้ย quest เต็มอันนี้อ๋ออันนี้ตัวนี้ quest quest มาเต็มแล้วเรารับ quest เยอะไป ปลอดภัยหรือเปล่าวะถ้าเกิดจะ หาเรื่องใครอ่ะ เมื่อกี้เราหาของในห้องคนอื่นมาแล้วนะ แต่ดูเหมือนยังไม่มีอะไรที่ใช้กับ quest เท่าไหร่ quest เสริม เดี๋ยวตอนกลางคืนแล้วได้เวลาออกปฏิบัติการแล้ว มา ดัมมี่พร้อม ล็อกห้องเราเตรียมการนี้แล้วอาบังอันหนึ่งก็ได้ชก เอ้ยยก เราก็จะใช้ซ่อมพวกเนี้ยนะ มาขุดกำแพงเพื่อหนีไปไงล่ะ ตรงนี้ โอ้ยของเต็มเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก็บให้สักเก็บไว้ไหนกันเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนจะได้มีที่โล่งไว้ก่อน เอาล่ะ พูดเลย ระวังยามเดินมาเห็นนะถ้าเห็นนี่คือเราซวยเลยนะเอ้ยเอ้ยไปนะ โอเคไม่เห็นนะเมื่อกี้ ไปขุดไปขุดไป ขุดขุดขุด อ่าพลาสติกหักแล้ว ต้องระวังยามมาดูดีดูดีอุ้ยหักอีกแล้ว ถ้าเกิดซ่อมนี่หมดไปเลยเดี๋ยวเราก็ขอพักวันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ขุดไปขุดไป ถ้าอุปกรณ์ดีกว่านี้มันจะขุดได้เร็วขึ้นนะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีไง เลยต้องใช้ไอ้นี่ไปก่อน เอ้ย โอเคปลอดภัย โอ้ยหัก หกเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์โอเคมันลดเทียสี่นะ พลังงานจะหมดแล้วว่ะ ร้อยหมดแรงเราจะคุยไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมมันบอกเราเหนื่อยล้าเกินไปเดี๋ยวอันนี้เก็บมาก่อนเดี๋ยวจะนอนต่อละ มาซ้อมอันนี้ รอพลังงานแป๊บหนึ่ง โอเคขุดต่อ เราคงยังไม่หนีในวันนี้หรอก แต่เตรียมไว้ก่อน เออโอเคเราขุดทะลุแล้วเดี๋ยวเรา พลังงานเราหมด เราสงสัยต้องเปลี่ยนแผนแล้วว่ะพลังงานเราหมดอ่ะวางคืนก่อน เราต้องเผื่อแรงไว้ขุดกลับเลยนะเพราะถ้าเกิดเราเนี่ยวางกำแพงปลอมไปเนี่ยมันจะ นี่ถ้าเกิดเราวางกำแพงปลอมไปมันจะ มันจะถึงมันจะคะเหมือนกำแพงปกติแต่มันจะมีค่าความ ค่าอันนั้นลดลงนะเราสามารถขุดได้เร็วขึ้นเป็นสิบเนี่ย ขุดแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ว่า เก็บแรงไว้ขุดทางอื่นดีกว่าเปลี่ยนแผนละไม่ขุดใจนี้หมดแล้วเราไปนอนแล้วเตรียมแผนดีกว่าเราจะค่อยขุดเดี๋ยวเราขุดมาตรงนี้นะเพื่อออกมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวรอก่อนยังไม่ใช่วันนี้ เรานอนก่อน นอนสิ นอน โอเค save เอาละครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาลุยกันต่อดูซิจะเป็นยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและเจอกัน See you.